เอกิติเก้กับอิซัคเล่นด้วยกันได้ไหม
ได้คือยังไงก็ได้แต่ผม
ยังไงต้องทำให้ได้เอางี้ดีกว่า
ไม่คือผมเชื่อว่า
คือ
ได้แน่
ด้วย sense ของนักฟุตบอลมันพี่ว่ามันได้แต่จะได้แบบไหน
มันได้แต่ อาร์เนอร์สล็อตได้หรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่เพราะว่าเอาโค้ชแต่ละคนจะมีวิธีการมีแท็กติกมีระบบ
<laughs> ก็ใจ โอเคโอเค
แต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคุณเอาโค้ชคนไหนก็ได้ในโลกนี้เราเห็นขุมกำลังชุดนี้ถามว่า2คนนี้เล่นด้วยกันได้ไหม โค้ชบางคนเห็นแล้ว ผมชอบเลยคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะเขาอาจจะถนัดแบบนั้นนะมี
เออ เออ ก็มี ก็มี
แต่สล็อตเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามองแบบไหน
เขามองแบบไหน อืมอืมอืม
เขามองแบบไหนซึ่งเอาจริงๆอ่ะคู่นี้เป็นกองหน้าที่ทักษะฝีมือดีดีทั้งสองคน
อืม
เอาบอลมาเล่นที่เท้าได้ทั้งคู่
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติคุณเล่นด้วยกันแนวรุกคนอื่นล่ะ
อืม
สมมติว่าเราตีว่ามิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยสองคนเป็นแม็กอลิสเตอร์กับ
กราฟเฟนแบ็ก
กาเฟนแบก
อืม
แล้วโควต้าที่เหลืออีก2คนล่ะจะเป็นใคร
เวียโซโบ
ทีนี้ซาร่าล่ะ
เดี๋ยวซาร่าไปเล่นทีมชาติ
<laughs> ช่วงอาจจะได้เห็นนะ
ใช่ไหม
ช่วง
นี่ผมคิดให้เลยผมคิดให้เลยเนี่ย
แอฟคอนเนี่ยอาจจะได้เห็นประมาณว่า
<coughs>
ไอเดีย
บางทีสล็อตอาจจะถูมือรออยู่นะ นี่แหละทีมของผม
ซาร่าไป อะไรอย่างนี้
อันนี้คือไม่ได้ว่าแบบโอ๊ย
อันนี้ไม่ได้ไล่ไม่อะไรนะแค่เราลอง
ไม่ได้นะแต่ถ้าเราคุยในแง่ของความเป็นจริงอ่ะ ผมเชื่อว่า ไอ้ชุดความคิดเนี้ย มันมีเพราะเขาต้องวางอนาคตอยู่แล้ว แล้วเราก็2 ปี 3 ปีข้างหน้า โมซาลาห์อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
เมซี่โรนัลโดยังมีวันที่ต้องหมดความสำคัญน่ะเอาง่ายๆ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเซตนี้แหละ เป็น pocket นี้ก็ได้แม็กกากัฟเฟนแบกโซโบเวียสเอกี้อิซัก แต่ภาพในหัวมันชัดเนี่ยหรอวะภาพในหัวมันชัดโอ้โหเหมือนเราเล่นเกมอะ
แต่ลงไปเล่นจริง
เหมือนเราเล่นเกม
แต่ลงไปเล่นจริงเนี่ย
แต่นั่นแหละแต่พอไปเล่นจริงอะกว่ามันจะไปถึงจุดที่มันสุกงอมที่แบบ
เราไม่รู้อีก
ต้องใช้เวลาครับ
ใช่ใช่